วันนี้อยู่ที่อูช่างน้อยครับจักรภพนะครับผม รถตีดินจอดสนิทครับตอนนี้ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ โอ้มาวันนี้นี่รถเต็มอู่เลยพี่น้อง นี่ โอ้เขาเคลียร์พื้นที่ได้โอเคนะครับนี่ตอนนี้นะครับ เริ่มเคลียร์พื้นที่ นะครับโอ้ อัปเดตกันหน่อยครับโอ้คันนี้จอดจน ดู ทำไม่ทันหรือเปล่านี่ โอ้รถมากันเยอะเลยครับดู เดี๋ยวลองนับดู1 2นี่คันนี้คุ้นๆ2คุ้นอยู่แล้วโอ้ไปทางไหนดีเนาะ โอ้2แล้ว อู้ โอ้โห3 4 5นี่น่าจะเข้ามาใหม่นะคันนี้ นี่ รถไข่เหมือนรถเสียเบียร์เลย ใช่ไหม คุ้น ใช่ไหมเนี่ยคันเนี้ย คุ้นๆมากเลย อู้ รถเยอะจัด ไปดูข้างในกันหน่อยครับ จุ้ย เอ้ยแต่น้องจุ้ยฮะ โอ้ สวัสดีครับ เบาเพลงให้ผมหน่อยครับ <laughs> โอ้ยเปิดสายยันด้วย สายยันก็โอ้โห ไม่กล้าเข้าเลยเปิดสายยันน่ะ รถเยอะมาก ช่างทำงานก็ต้องแบบสุนทรีกันหน่อยครับจะได้เกี่ยวข้าวไหมช่าง
ไม่รู้
ฮะ
ฝนไม่ตกก็ไม่รู้
เนาะ เอ๊แต่มันตกบ่อยนะแต่ว่าทำไมน้ำไม่ค่อยมีเลยอ่ะ
ไม่ตกตกที่ไหนไม่ตกทีเลย
โอ้ ไม่ตกอะไรนี่ครึมมาแล้วนี่
โอ้
เอาเครื่องหายไปไหนนี่คันนี้
ตกดอกฮะ ช่างไปซ่อม
ไปซ่อม โอ้รถกี่คันนี่ โอ้ ทำทันไหมนี่ ทันเหรอ โอ้ สวัสดีครับช่าง
ครับสวัสดีครับ
ทำอะไรครับเนี่ย
ทำฝาตู้
โอ้ ได้เวลาเลิกงานแล้ว
ได้เวลาถอนละ
ได้เวลาถอนแล้วช่างน้อยไปไหนนี่
ช่างน้อยไปเอางานไปทำ
อ๋อ
ไปโคราช
โคราช
ชุมพวง
โอ้ ไปทำถึงชุมพวงเลยนะ
ครับ เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยจะมี
โอ้นี่คันนี้ทำอะไรครับนี่ โอ้แปลงเป็นอุ้ม จากกระสอบเป็นอุ้ม โอ้นี่คันนี้ใส่ตู้แล้วเดี๋ยวนี้ ตู้เลทเลยนะในรอบนี้นี่ นี่คูโบต้าแปลงเป็นอุ้มนะครับคันนี้ ช่างนี่มีงานทำตลอดเลยครับ นี่ ใครที่จะเอารถมาทำก็โน่นครับ 082 อะไรเนี่ย 158 87 83นู่นน่ะ นี่ ฝนมันจะมาอีกแล้วด้วยนี่นี่ดูเห็นไหม มันครึ้มมาแล้วเนี่ย แต่ว่าข้าวจะตายแล้วนะพี่น้องผมขับผ่านมานี่โอ้สงสารชาวนาเลย ดูรถโอ้โห ถ้าใครขับผ่านเส้นนี้นะเส้นไปลานทรายเนี่ยจะเจอเลยครับ ก่อนถึงอู่ชายใหญ่ เอ้า ทำอะไรช่าง เผาขยะ วันนี้ทำอะไรมั่งวันนี้ทำอะไรมั่ง
ตัวเดินครับ
ตัวเดิน โอ้ ฝนจะตกแล้ว เห็นไหมลมแรงอยู่นี่ เรียบร้อย นี่ ตกก็ดี ชาวนาจะได้มีข้าวนี่ตกนี่ยังไงก็ตกดูครับ เห็นไหม
ได้เกี่ยวข้าว
เดี๋ยวรถเกี่ยวข้าวตกงานอีก รถบุญโฮมเสร็จแล้วเหรอ นี่เหรอ
อันนี้มาใหม่
อ๋อนี่มาใหม่อีก โอ้ รุ่นไหนนี่ปานเหรอ ปานเจริญ รุ่นเก่า ไหนรถเสียเบียร์เอามาใหม่ไหมเหรอ รถเสียเบียร์นะ เขาเอามาทำอะไร นี่ คันนี้เนาะ ทำพัดลม พัดลมตู้นะ ปากใหญ่มากเลยรถเสียเบียร์ มาตอนช่างเลิกงานพอดีครับ ครับ ไหน คันนี้นะอันนี้ก็มาใหม่เหรอ รุ่นไหนนี่
อันนี้ทำตู้
ทำรุ่นไหนนี่คันนี้ ฮะ ปานเหรอ
ตู้บูทคอ
รถเกี่ยวถ้าได้ซ่อมเลยซ่อมยาวเหมือนกันนะ โอ้ ไม่ทำก็ไม่ได้ครับ เกี่ยวไม่ทันเขาครับ โอ้บุญประกอบ บุญประกอบ เสียเบียร์น่าจะไม่มีเวลาทำเองอะนะครับเพราะว่างานเห็นงานทางแกเยอะนะครับ ก็เลยต้องให้เสียน้อยทำให้นะครับ ดู ท้องฟ้าครับ อะไรเจริญพันธุ์การช่าง ใครที่ อยากมาทำงานก็ลองมาสมัครทำดูครับงานเยอะครับ ใครที่เก่งด้านรถเกี่ยวนะครับมาอู่ช่างน้อยเลยนะครับใครที่ตกงานอยู่ แกน่าจะรับอยู่ครับนี่ดูงานเยอะมาก เลิกงานแล้ววะช่าง เลิกงานละ
5 โมงยังครับ
5 โมงแล้ว
5 โมงแล้ว
<coughs>
บ้านหอดแงง
เมื่อวานแงงก็ปัจจุบันอีก
อันนี้แปลงเป็นอุ้มนะ ตรงนี้เป็นเลสด้วย
หืม ไม่ได้กินข้าวค่ำ
แต่ตอนหนุ่มๆนี่ เหนื่อยนิดหนึ่งแล้วมันก็หายหน่อยอาหารเท้าแล้วแม่งยากหายเหนื่อย <laughs> ที่เลย
โอ้ยวันนี้รำกิน
เลย
นานแค่นี้ยังว่า
เป็นไงช่าง
ครับ สบายดีครับ
อันนี้ใส่ใหม่เลยเป็นตู้เลสใช่ไหมนี่ เนี่ย
ของเดิมแหละครับแต่มาแปลงใหม่อันนี้เลสทั้งเลสทั้งแถบเลยนี่
อันนี้คือใส่ใหม่ไหมเลสเนี่ย
ครับใส่ใหม่ ของเดิมมันผุ
ของเดิมมันเป็นเหล็กหรือว่าเป็นอะไร
เป็นเลสเหมือนกันเนี่ยแต่
เลส
มันเก่ามันผุ
อ๋อผุด้วยเหรอเลสอ่ะ
ครับมันนาน ไม่ใช่นานหลายปี อะไรยกเครื่องใหม่
อันนี้ก็ยกเครื่องใหม่อีก
ครับสัญญกรรมใหม่หมดเลย
ใส่กรรมใหม่หมดเลย
ครับ
โอ้ยไม่ซื้อใหม่เลยเนาะ
ทำใหม่ยังได้เร็วกว่านะผมว่านะ
<laughs> นะ
ของเก่ามาแปลงใหม่เนี่ย
เอาของเก่ามาแปลงใหม่มัน ยังไง แต่ใหม่ก็ หลายตังค์อ่ะ แต่ทำใหม่อย่างนี้ก็ น่าจะประหยัดกว่า ซื้อรถใหม่มั้ง เอา เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเนาะ โอเค ประมาณนี้นะ นี่คูโบต้าใครที่เป็นรถกระสอบอยากแปลงก็มาได้ครับ โอ้เหลืออีกหลายคันเลยครับ รื้อกันกระจัดกระจายครับโอ้ ช่างนี่เก่งนะช่างไทย ช่างไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกใช่ไหมช่าง ช่างไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ช่างไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก <laughs>
อันนั้นเขาส่งข้าวลำมา
ดูอะ
มาผมรู้เนี่ยทำเนี่ย
รื้อกระจัดกระจายหมดเลย อ๋อโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ประมาณนี้นะครับ ให้ดูเผื่อมีคนตกงานอยากมาทำงานก็มาสมัครทำงานได้นะครับ โอเค บ๊ายบายครับนู่น มาแล้ว